นี่คือฮาโกเน่เมืองที่เที่ยวง่ายมากๆ แต่คนไทยลืมชื่อนี้ไปแล้วครับ เป็นเมืองที่ฮิตมากๆในสมัยที่เราเที่ยวญี่ปุ่นกันใหม่ๆ จากโตเกียวเราไปเที่ยวที่นี่แค่วันเดียวก็ได้นะฮาโกเน่อลังการประมาณไหน วิวจากการนั่งเรือโจรสลัด ล่องทะเลสาบที่สวยเหมือนยุโรป มันเติมใจมากเลยคนดูจ๋า เรือโจรสลัดที่ฮาโกเน่เนี่ยนะครับ เป็นเรือสำราญนะ แต่ว่าทำให้ดูโบราณแบบนี้ครับ ได้ feel ไปอีกแบบหนึ่ง เราจะสามารถยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือนะครับ แล้วก็ชมวิวฟูจิจากตรงนี้ และเรือเนี่ยจะพาเราไปจุดแลนด์มาร์คตรงนี้ที่หลายคนน่าจะเคยเห็นครับ เสาโทริอิลอยน้ำที่ลอยอยู่ในทะเลสาบที่เราล่องเรือนี่แหละคนดู และฮาโกเน่เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งไข่ดำไข่ไก่นะไม่ใช่ไข่เรา <laughs> คนญี่ปุ่นเชื่อว่าการกินไข่ดำที่ต้มในภูเขาไฟนั้นจะทำให้อายุยืนขึ้นถึง 7 ปี เที่ยวง่ายใครก็มาได้ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการเดินทางอย่างละเอียดเลยนะ ก่อนไปเที่ยวกันฝากกดติดตามอาสาพาไปหลงไว้ด้วยนะครับ และนี่คืออาสาพาไปหลง เมืองไข่ดำฮาโกเน่ ตอนนี้อยู่โตเกียวนะจ๊ะคนดูจ๋าปกติเนี่ยเราคนไทยมาโตเกียวก็จะพักชินจูกุใช่ไหมเพราะว่าแถวเนี้ยช้อปปิ้งมันมากๆนะครับแล้วก็ของกินเยอะมากๆ และการที่จะไปฮาโกเน่เนี่ยนะครับเราไปไม่ยากเลย มาที่สถานีโอดะคิวชินจูกุ Station นะครับหาง่ายมากครับเพราะว่ามีคำว่าโอดะคิวเนี่ยอยู่บนยอดตึกตรงนั้นนะถ้ามองไม่เห็นก็สามารถหาใน map ได้เหมือนกันนะครับจำชื่อโอดะคิวไว้ให้แม่นเลยนะจ๊ะคนดูจ๋าเพราะว่านี่คือการเดินทางที่คุ้มที่สุดละเพราะว่าเขามี pass นะครับดิจิตอลฮาโกเน่ pass ของโอดะคิวนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ ซื้อที่เดียวเนี่ยเที่ยวได้ทั่วฮาโกเน่แน่นอน รวมทั้งรถไฟรถบัส เรือแล้วก็กระเช้าด้วยครับ มีให้เลือกซื้อแบบทั้ง 2 วันแล้วก็ 3 วันครับ และตั๋วเนี่ยก็อยู่ในมือถือเราแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวหายเลย วิธีการจองก็สามารถจองผ่านเว็บไซต์ของ ODAKyu ได้เลยนะ จะลิงก์ไปยังหน้าเว็บเอมโต pass เนี่ยเป็น digital ticket แล้วนะ ไม่ต้องกลัวหายเลยครับ เพราะว่ามันจะอยู่ในมือถือของเรา แล้วเวลาเดินทางก็ใช้สแกนแบบนี้เลยนะ ติดด้วย QR code ได้เลยนะ ไม่ต้องเสียเวลาต่อแถวซื้อตั๋วเลยใช่ไหมครับพี่ใช่ใช่และรถของเราก็มาแล้ว โอ้โหสีสันน่ารักมาก นี่คือฮาโกเน่ Romance Car นะครับเขาจะเป็น Limited Express วิ่งตรงไปฮาโกเน่เลยนะครับ ก็สามารถเช็คตารางรถไฟได้ใน Google เลยนะครับ เดี๋ยวนี้มันง่ายแล้ว คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะตรงเวลาเป๊ะๆนะครับ ถึงเวลาปุ๊บ รถจะจอดปั๊บ เพราะฉะนั้นพวกเราคนไทยสายชิลห้ามเออระเหยนะไม่งั้นตกรถจริงๆ Romance Car เนี่ยเป็นอย่างเดียวที่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มนิดหน่อยนะ และถ้าเกิดเรามีตั๋วฮาโกเน่ Free Pass เนี่ยเราจ่ายค่ารถ Romance Car เพิ่มแค่ 1,150 เยนต่อเที่ยวนะครับหรือว่าประมาณ 290 บาทเนาะราคาไม่แรงนะ เพราะนี่คือรถด่วนขบวนพิเศษ ความเจ๋งของรถสายนี้นะก็คือวิวสวยมาก และหัวขบวนนะเป็นแบบนี้เลยเราจะอยู่หน้าสุดคนขับอยู่ไหนไม่รู้นะ <laughs> แปลว่าเราจะสามารถเห็นวิวได้พาโนรามาและเก้าอี้ที่เขาเป็นที่นั่งเนี่ยสามารถหมุนได้ 180 องศา เพื่ออยากจะหันหน้าเข้าหากันกับคนที่มาด้วย ถึงแล้วฮาโกเน่ ฮาโกเน่นี่ตั้งอยู่ในอุทยานฟูจิฮาโกเน่อิสุ Natural Park มีชื่อเสียงมากในเรื่องของการแช่ออนเซ็นและการชมวิวภูเขาไฟฟูจิ ในฮาโกเน่มีพวกเรียวกังเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ทันทีที่เราก้าวออกมาจากสถานีรถไฟเนี่ยจะเจอแม่น้ำอันนี้ครับพาดผ่านกลางเมืองเลย แล้วมันชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำชุ่มชึบ ชุ่มชึบคืออะไรวะ <laughs> แม่น้ำนี่ชื่อแม่น้ำฮายะนะครับ และเขาก็จะมีสะพานสีแดงนี้ข้ามแม่น้ำอีกทีหนึ่งชื่อว่าสะพานอาจิไซครับ ซึ่งแปลว่าดอกไฮเดรนเยีย นี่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 ดอกนี้ครับ น่ารักใช่ไหมซึ่งไฮเดรนเยียเนี่ยจะบานตลอดทางนะครับ ในช่วงฤดูร้อนเป็นเมืองที่ so cute มากๆเลยอะ ซึ่งการมาพักนะครับแนะนำว่าพักใกล้ๆสถานีเลยนะ มีออนเซ็นมีเรียวกังเยอะแยะไปหมด ในระยะเดินถึงได้นะครับ แต่วันนี้เรามา one day trip นะ ซึ่งหลังจากนี้นะครับทุกการเดินทางเนี่ยรวมหมดแล้วใน pass ที่เราซื้อนะ ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวพาไปภูเขาไฟกันครับ เป็นหุบเขาโอวาคุดานิโดยรถไฟขบวนนี้ค่ะ รถไฟฮาโกเน่โทซัง Train ขบวนสีแดงสดเลยนะน่ารักมาก และความพิเศษนะครับ ในฤดูร้อนนะครับรถไฟขบวนนี้จะวิ่งผ่านทุ่งไฮเดรนเยีย ที่ห้อมล้อมไปตลอดทางเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นเขาแบบนี้ ปกติเนี่ยบ้านเรามีรถไฟไต่ถัง แต่ที่นี่มีรถไฟไต่เขาคือขบวนนี้แหละครับ รถไฟจะไต่ขึ้นเขาไปนะ ซึ่งรถไฟขบวนนี้นะครับฮาโกเน่โทซัง Train ถือว่าเป็นไฮไลท์ของฮาโกเน่เลยครับ เพราะว่าเขาเป็นรถไฟขบวนพี่ขบวนน้องกับรถไฟขบวนนี้ครับที่สวิตเซอร์แลนด์หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะเฮ้ยรถไฟมันเมื่อกี้ไปทางนี้ แต่ตอนนี้ไปทางนี้ <laughs> รถไหลเหรอวะ ไม่น่าใช่รถไหลนะครับ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนรางนะ เปลี่ยนเส้นทางนั่นเองครับท่านผู้โดยสารตอนนี้รถไฟกำลังไต่ขึ้นเขา ทราบแล้วครับรถไฟไต่แต่เขาไม่ไต่เราบ้างเหรออะไรของผมวะขึ้นมาสูงน่าดูนะครับ แต่ยังไม่จบนะ เราถือพาสไว้แบบนี้เพราะว่าเราจะต้องต่อรถรางขึ้นเขาไปอีกนะครับทำไมไปสูงขนาดนั้นไปสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยและตัวพาสเนี่ยคุณจะเห็นว่ารถไฟมันวิ่งอยู่แบบนี้ใช่ไหมเป็นกิมมิคของคนญี่ปุ่นนะครับ ที่ทำให้รู้ว่า digital pass นี่ยังใช้ได้นะ ขอบคุณครับเชิญเลยครับ ปกติต้องสแกน QR code เพื่อผ่านเข้าประตูนะครับ จากสถานีโกระนะครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยรถรางลงมารับเราแล้วจะขึ้นเขาอีกแล้วจ้าผู้โดยสารเตรียมตัวให้พร้อม ขึ้นเขาอีกแล้ว <laughs> จะขึ้นไปสูงขนาดไหนวะ แล้วก็ขึ้นมาถึงแล้วครับ เป็นสถานีโซอุนซังของฮาโกเน่โรปเวย์นะครับ เป็นสถานีกลางที่เราจะต่อขึ้นไปด้วยกระเช้าอีก แต่ผมชอบจุดนี้ครับ ตรงนี้คือฮาโกเน่โรปเวย์นะ เป็นจุดขึ้นกระเช้าแหละครับ แต่บรรยากาศอย่างดีเลยอะโอ้โห วิว 360 องศา เราสามารถซื้อกาแฟมานั่งดูตรงระเบียงนี้นะครับ แล้วก็ชมวิวไปก่อนจะขึ้นกระเช้า และอย่างที่บอกไปว่าเมืองนี้เนี่ยเขาค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องออนเซ็นนะ ข้างหลังนั้นมันวิวนะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยมีที่นั่งให้แช่เท้า โอ้แช่เท้าเหรอ มีปลามาสปาเท้าให้ปลาต่อตีนหน่อย นี่ไม่ใช่เมืองไทยนะครับ ไม่มีแบบนั้นหรอก นี่คือออนเซ็นนะ ได้กลิ่นเลยไหมครับ เป็นกลิ่นตีนคนแช่แล้วครับ กลิ่นกำมะถันแล้วก็แร่ธาตุครับที่มันอยู่ในน้ำแร่ น้ำร้อนกำลังดีเลยนะครับ น่าจะสบายสุดๆเลย และก็ได้เวลาแล้วขึ้นกระเช้าเลย กระเช้านี่ก็รวมใน Digital ฮาโกเน่ Free Pass แล้วด้วยนะ ราคา 2 วันเนี่ย6,100 เยนนะครับ แล้วก็ 3 วันเนี่ย6,500 เยนนะ รวมถึงรถไฟในเมืองนะครับ นั่งไปไหนก็ได้ในเมือง รวมถึงเรือโจรสลัดที่เราจะไปกันด้วยนะครับ นี่ครับ เชิญครับ บัตรเบ่งครับ เหมือนบัตรเบ่งตอนเด็กๆ อ๋อ บัตรเบ่ง บัตรจีบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้รู้อายุเลยนะไอ้หนู และนี่คือกระเช้าที่จะพาเราขึ้นไป โอ้ย feel ดีมากเหมือนนั่งชิงช้าสวรรค์นะครับ แต่ว่าเราอยู่บนเขาที่มีต้นไม้เต็มเลยอ่ะ เขียวชอุ่มแล้วก็สูงสุดขีดเลยครับ สักพักคนดูจ๋าเราก็จะได้กลิ่นกำมะถันครับ ซึ่งเราถึงโซนที่เป็นภูเขาไฟแล้วครับ เนี่ยแปลกตามากเลยครับ คือน้ำพุร้อนที่ปะทุออกมาจากปล่องเนี่ยเขาเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟฮาโกเน่เมื่อ 3,000 ปีที่แล้ว ซึ่งตรงที่ควันขโมงโฉงเฉงเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ผัดกับข้าวกันอยู่นะครับ แต่ว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นเขตภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ครับ แปลกตามากเนี่ยมาจากโตเกียวแป๊บเดียวเองเห็นภูเขาไฟด้วยครับ สถานีไข่ดำยินดีต้อนรับคนไข่สวยทุกคนรู้ของผมได้ไง นี่คือสถานีโอวาคุดานิครับ จากแร่กำมะถันภูเขาไฟที่ยังสะสมอยู่ในปริมาณมากทำให้ไอน้ำที่ระเหยออกมานั้นมีกลิ่นกำมะถันปนอยู่ ใครมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ และตรงนี้เขาก็มีบังเกอร์เอาไว้หลบเวลาภูเขาไฟระเบิดด้วยนะ บางคนเนี่ยถึงกับเรียกตรงนี้ว่าหุบเขานรกนะครับ เอาจริงๆไม่ได้น่ากลัวหรอกแต่ว่าข้อดีก็คือแร่ธาตุจากภูเขาไฟเนี่ยนะครับ แร่ธาตุต่างๆจากภูเขาไฟเนี่ยก็จะไหลลงไปเป็นน้ำออนเซ็นให้เราอาบตามฤดูกาลนั่นเอง เป็นแร่ที่ช่วยให้เราคลายกล้ามเนื้อแล้วก็รักษาโรคได้ด้วยนะครับ และบนนี้นะครับมีตรงนี้ครับ เป็นเหมือนจุดพักจากคนดูจ๋าและในนี้มีของขึ้นชื่ออยู่ครับฮาโกเน่รู้ป่ะของกินดังเรื่องอะไร เขาดังเรื่องแกงกะหรี่ครับที่ฮาโกเน่เนี่ยโชคดีตรงนี้มีร้านพอดีครับเข้มข้นมากๆเลยนะครับ สิ่งที่เราสั่งมาเนี่ยก็คือแกงกะหรี่ทงคัตสึนะครับเป็นหมูทอดที่ให้หมูชิ้นเบอร์เริ่มเลยนะครับ แล้วก็ทอดมากรอบมากๆดูโอ้โห เราโรยพริกบนข้าวนะครับ แล้วก็กินทุกอย่างรวมกันเอา โอ้
ร้อนใช่ไหมล่ะร้อน
โอ้สุกกำลังดีเลยครับ
หมูสุกกำลังดี
เหงือกผมเนี่ยแหละครับ
แม่
เราเดินออกมาข้างนอกกันดีกว่านะคะมาตา แถวนี้ก็จะมีจุดชมวิวมากมาย เพราะเกรซชอบวิวภูเขาไฟค่ะ แต่ของดังของที่นี่ก็คือไข่ดำใบนี้ค่ะ
ไข่ดำใบนี้นะครับ คนญี่ปุ่นบอกว่ากิน1ฟองเนี่ยจะทำให้อายุยืนขึ้น 7 ปีเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ใบนี้นะครับ อันนี้เป็น mock up นะครับ เอาไว้ถ่ายรูป เราจะต้องเดินเข้าไปซื้อข้างในนะครับ และไข่ดำเนี่ยก็มีที่ฮาโกเน่ที่เดียวด้วย เขาต้มในน้ำพุร้อนภูเขาไฟอยู่ข้างหลังนั่นนะครับ
และความญี่ปุ่นเนี่ยนะคะมาตา พอเมืองนี้ไข่ดำดังทุกอย่างก็ดำหมดเลยค่ะ เก้าอี้ที่นั่งก็กลายเป็นสีดำเหมือนไข่ค่ะ ส่วนนี้แหละค่ะไข่ดำของพ่อเกรซ
ได้มาแล้วครับนี่คือไข่ดำในตำนานนะครับ ชอบตรงที่นอกจากเขามีขายไข่ดำเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนเข้าไปในขาย souvenir เนี่ยเขาก็เอากิมมิกนะครับความเป็นญี่ปุ่นอ่ะแค่ไข่ดำอย่างเดียวตอนนี้ทุกอย่างนี้กลายเป็นแบบของดำหมดเลยมีทั้งเขาขาย black curry ก็คือแกงกะหรี่สีดำอย่างที่เราทานกันเมื่อกี้นะเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ด้วย มีขนมถั่วกลายเป็นสีดำขายสบู่สีดำอะไรดำดำดำไปหมดเลยนะครับข้างหน้ามีคิตตี้สีดำเมื่อก่อนเขาอมชมพูแต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยกลายเป็นสีดำ
สวัสดีคิตตี้ไข่ดำ
เดี๋ยวเรามาลองอันนี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าหน้าตาจริงๆของเขา ดำมิดหมีมากๆนะ เฮ้ย ไข่ไม่มีกลิ่นนะครับ คนญี่ปุ่นบอกว่าการกินไข่ดำ1ฟองจะทำให้อายุยืนขึ้น 7 ปีครับ คือเฮ้ยมันอุ่นๆดีนะเวลาเราอยู่ข้างบนนี่มันหนาวๆนะครับกำไข่ไว้มันก็จะอุ่นหน่อย ไข่ไก่ไข่ไก่ทำไมเจ้ามายิ้มอะไรกับมุกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เล่นมุกเลยมันอุ่นดี ที่เขาเป็นสีดำแบบนี้เพราะว่าเขาเอาไปต้มในน้ำที่มีกำมะถันนะครับ ที่มีแร่ธาตุต้มปุ๊บดำปั๊บเห็นดำขนาดนี้นะครับ พอเราตอกข้างในเนี่ยมันจะเป็นสีดำเหมือนกันหรือเปล่านะ This should be a salt.
I think so. I
<laughs>
hope so.
I hope so. นี่เราก็จะเห็นว่าชาวต่างชาตินะครับเขามาลองไข่ดำแบบนี้เหมือนกัน ข้างในนะครับ มันจะเป็นสีขาวแบบนี้ไม่ได้ดำแบบข้างนอกนะโอ้ยเขาให้มา4ฟองนะราคา 500 เยนนะครับ300 บาท 120 บาท เกลือได้ให้มาปุ๊บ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 ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหกนะครับ เราใส่ไปในเปลือกไข่ครับ แล้วพอจิ้มลงไปในเกลือนะครับ ตอนนี้กลายเป็นไข่เค็มแล้วครับ ไม่ตลกตัดออกครับ <laughs> โอเค ขอลอง Ordinary.
Like just eggs. <laughs>
<laughs> Nothing special.
No.
<laughs>
<laughs>
Only one thing special. A price.
Yeah.
<laughs>
<laughs> That's true. That's true.
อายุยืนขึ้น 7 ปีนะครับ ผมกินไป 4 ฟอง ตอนนี้อายุไขผม100กว่าปีแล้วนะครับ แต่จุดไฮไลท์ที่อยากจะพามาเนี่ย คุณเห็นข้างหลังก้อนเมฆอันนั้นไหมครับ นั่นคือฟูจินะครับ แต่วันนี้เมฆหมอกบังตานะ เฮ้ย ไอ้เมฆหลบไปดิ จะถ่ายคนดูดู คนดูอยากเห็นฟูจิ ไม่หลบเว้ย เองเป็นใครมาสั่งก้อนเมฆ นี่คนดูครับ จริงๆจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบนู้นครับ ก้อนเมฆหลบไปหน่อย บอกไม่ไปไงหวงที่
เนื่องจากก้อนเมฆไม่หลบนะคะมาตา ให้เราหลับตาแล้วก็กลับไปร้านเวทมนต์ในหัวใจของเรา ลืมตาขึ้นมาแล้วจินตนาการว่าภูเขาไฟฟูจิอยู่ตรงนั้น
ก้อนเมฆหลบไปดิ ไม่เป็นไรครับไปกันต่อ เรานั่ง ropeway ลงมานะครับ เราเห็นนู่นไหมโอ้ยเรือโจรสลัดครับ เป็นเรือสำราญที่ล่องอยู่ในทะเลสาบคนดูจ๋าลำนี้เลยครับเขามีหลายลำด้วยกันนะใช่เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นเรือกันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วจ้าเพราะว่าเราซื้อ free pass มาแล้วรวมไปหมดแล้ว แล้ววิวแถวนี้เนี่ยนะครับเฮ้ยเหมือนไปยุโรปเหมือนไปออสเตรียฮอลสแตทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมาไม่ยากเลยจากโตเกียวมันแค่ชั่วโมงกว่าๆแถวนี้เนี่ยก็ถ่ายรูปเล่นรอไปก่อนนะครับ แล้วเขาก็มีเรือเป็ดด้วย ก็ปั่นกลับซังฮีได้เลยครับเขามีเรือโจรสลัดหลายลำด้วยกันนะครับ และลำของเราเนี่ยก็คือลำนี้ครับ เห็นรูปร่างคลาสสิกโบราณโบราณแบบนี้ แต่ว่าจริงๆเขามีเครื่องยนต์นะ เป็นเรือสำราญเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเขาออกแบบมาให้มีใบเรือแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ใส่กิมมิคไปว่าเป็นเรือโจรสลัดนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยเขาชื่อ ฮาโกเน่ Sightseeing Cruise นะครับ ส่วนทะเลสาบที่เราจะล่องไปเนี่ยชื่อว่าทะเลสาบอาชิ ได้เวลาขึ้นเรือแล้วนะครับ พอเข้ามาเราก็จะเห็นเลยว่า มันมืดนะครับอ๋อลืมปรับกล้องเหรอน่ารักมากเลยครับผมชอบโถงบันไดตรงนี้จังเลยเหมือนไททานิกย่อส่วนเลยนะผู้โดยสารนะครับก็จะทยอยเดินกันเข้ามาบนเรือมีร้านขายขนมและเครื่องดื่มให้เราพอได้กินจุ๊บจิ๊บด้วยนะน่าถ่ายรูปเล่นทั้งเรือเลยนะครับแต่โซนที่เราจะมานั่งกันเนี่ยเป็น First Class นะครับที่นั่งโซนพิเศษที่ต้องจ่ายค่าบริการเพิ่มนะซึ่งบนเรือเนี่ยเขาแบ่งเป็น2โซนก็คือแบบ First Class แล้วก็ Economy นะFirst Class เขาก็จะดูมีชาติตระกูลนะแบบลูกคนหนูนะครับเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อยส่วน Economy เนี่ยก็จะดูคลาสสิกนะครับน่ารักคนละแบบแต่ว่าสิ่งที่ต่างมากๆเนี่ยนะครับพอเราเดินขึ้นมาบนดาดฟ้าเรือเนี่ยสองฝั่งนะครับ Economy กับ First Class เนี่ยจะแบ่งโซนกันชัดเจนเลยนะและฝั่ง Economy เนี่ยก็จะเข้ามาในโซน First Class ไม่ได้นะครับราคาก็แตกต่างกันนิดหน่อยแต่สิ่งที่ได้มาครับโซน First Class เนี่ยก็จะคนน้อยมากๆไม่ต้องแย่งกันถ่ายรูปนะมีที่กั้นแบบนั้นครับฝั่งของเรามีหุ่นนักถ้ำมองเป็นลูกเรือนะครับที่มองถึงอนาคตของเราสองคนและนี่คือพี่บ้าวสมพรนะครับเป็นกัปตันเรือของเรา
พี่เบ้าจะพาน้องล่องทะเลสาบ
เมื่อก่อนทำอะไรมาครับพี่
พี่หาปลาอยู่ชุมพรนี่
สำเนียงไม่เหมือนคนชุมพรเลยนะครับและเรือก็ออกแล้ว
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เพลงมาได้นิดเดียวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ลมมันเย็นมากเลยครับแล้วก็วิวสวยมากๆนะเราก็จะเห็นว่ามีชาวประมงหาปลาอยู่ในทะเลสาบด้วยนะครับแล้วก็มีเรือลำอื่นที่ล่องผ่านไปมาและเรือเนี่ยนะครับก็จะล่องไปตามหุบเขาครับมันสวยมากๆเลยแต่พี่บ่าวเห็นวิวแบบนี้ทุกวันก็เลยนิ่งหน่อยนะครับ
ธรรมดานี่พอดีชินกับวิวแล้วน้องบ่าวรู้ไหมทะเลสาบอาชิเนี่ยเกิดเมื่อ 3,000 ปีก่อนเกิดจากการมอดดับของภูเขาไฟเชียวนะ
เราจะนั่งกัน30 นาทีนะครับลมเย็นมากๆเลยและตอนนี้นะครับพูดพร้อมกันว่าฟูจิ
ฟูจิ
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 ไปเซ็นทรัลเลยครับไปกินฟูจิเลยครับ <laughs> พอคนดูพูดว่าฟูจินะครับฟูจิซังก็เสนอหน้ามาต้อนรับเราแล้วฉันบอกเธอแล้วมาตาว่ามาฮาโกเน่เห็นฟูจิเหมือนกันสวยด้วยดูดิและเห็นจากวิวทะเลสาบด้วยนะครับเรือนี้นะให้บริการตั้งแต่ 9:30 นจนถึง 5 โมงเย็นครับใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการเดินทางนะครับและเราก็จะมองเห็นตรงนั้นเสาโทเรอิที่ลอยน้ำอยู่ถึงท่าเรือแล้วและนี่คือท่าเรือโมโตฮาโกเน่ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นฮาโกเน่ National Park นะ feel ดีมากเลยครับคนไม่เยอะมากเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อก่อนฮาโกเน่เนี่ยเป็นเมืองที่คนไทยฮิตมากๆเลยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีคนไทยก็เลิกฮิตไปไม่ค่อยได้มากันแล้วทั้งๆที่มันง่ายแล้วก็ดีขนาดนี้นะครับพูดถึงบนฝั่งนี้นะครับเราจะพามาเสาโทเรอิลอยน้ำตรงนั้นนะซึ่งที่นี่มีศาลเจ้าฮาโกเน่ครับศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดที่หนึ่งของญี่ปุ่นนะสร้างตั้งแต่คศ757นะครับพันกว่าปีเลยนะแล้วก็ในสมัยนั้นนะครับสมัยจักรพรรดิโคโชเนี่ยเขาเชื่อกันว่าวิญญาณของคนตายเนี่ยจะไปอยู่ที่ศาลเจ้านี้นะครับก่อนที่จะไปสู่โลกหน้าและขึ้นชื่อเรื่องของการต่อสู้ครับทำให้นักรบในสมัยนั้นนะครับทั้งขุนพลต่างๆเนี่ยก็ต้องมาสวดภาวนาที่นี่ก่อนที่จะออกไปรบซึ่งบนนี้นะครับก็มีร้านรวงมีร้านข้าวให้กินมีคาเฟ่นะและส่วนตรงท่าเรือเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้คนมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับมีคนมาตกปลาเยอะแยะไปหมดเลยถ้าคุณมีเวลาเนี่ยก็สามารถมาเช่าเรือพายตรงนี้พายได้นะครับพายพอเป็นพิธีนะครับไม่ต้องพายกลับไปสะพานพระราม 7นะ
และเราเดินมานิดหน่อยนะครับเราก็ถึงทางเข้าของศาลแล้ว มีเสาโทริอิต้นแรกนะครับรอต้อนรับเราอยู่ความเก่าแก่ของศาลเนี่ยคุณสังเกตต้นไม้ดูให้ดีนะครับต้นไม้เนี่ยเป็นพันปีทุกต้นแน่ๆเลยสูงขนาดนี้เล่าให้ฟังก่อนนะคนญี่ปุ่นในปัจจุบันเนี่ยมาศาลนี้เพื่อขอพรเรื่องความรักและศาลนี้นะครับขึ้นชื่อเรื่องของการขอบุตรมากๆเลยใครที่มีลูกยากเนี่ยลองมาขอพรได้นะครับแต่นอกจากเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าแล้วก็ขึ้นอยู่กับสเปิร์มนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับมดลูกของคุณด้วยครับบำรุงร่างกายให้ดีพักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดนะครับแล้วก็มาสวดขอพรเป็นแรงหนุนอีกทางหนึ่งครับโอ้ยคนดูดูดิทางเข้าขลังมากๆเลยครับและก็ชันมากเดินแบบตูดแหกเลยอะขึ้นบันได <laughs> อันนี้คือเป็นเกาไม่น่ารอดครับเราต้องเดินขึ้นเขาไปนะเพื่อไปถึงหน้าศาลนะครับเราจะเห็นว่าในศาลเนี่ยมีมังกรตั้งอยู่เต็มไปหมดเลยนะตำนานเขาเล่าว่ามีนักบวชองค์หนึ่งเนี่ยได้นิมิตเห็นวิญญาณอันทรงพลังที่ฮาโกเน่แล้วก็เดินทางมาที่นี่ครับแล้วก็พบกับมังกรเก้าหัวคอยคุกคามชาวบ้านแล้วก็บังคับให้ส่งเด็กในหมู่บ้านเนี่ยมาสังเวยจากนั้นนักบวชใส่สบงและทรงพลังครับต่อสู้กับมังกรแล้วก็จับล่ามโซ่ไว้ใต้ทะเลสาบจากปีศาจมังกรก็กลายเป็นเทพเจ้ามังกรริวจิเราก็เลยจะเห็นว่ามีรูปปั้นมังกรนะครับอยู่ทั่วศาลเลยนี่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 เห็นป่ะว่ามีน้ำพุรูปมังกรแบบนี้ครับดูขลังมากเรามาเขียนป้ายไม้ขอพรได้นะเราก็จะเห็นว่าคนจากทั่วโลกเนี่ยมาเขียนป้ายไม้อันนี้นะครับเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับส่วนมากก็จะเป็นเรื่องที่ขอให้มีลูกโดยเร็ววันนะครับแต่แนะนำนะครับว่าขอแล้วคุณต้องทำการบ้านกันด้วยนะ นี่มีคนไทยนะครับมาเขียนเอาไว้ด้วย
ผมชอบอันนี้ครับน่าจะของเด็ก I want my dad is a rich
แปลเป็นไทยว่า ขอให้พ่อหนูรวย <laughs> น่ารัก แล้วก็มีเครื่องรางขายด้วยนะครับ อันนี้กูรูญี่ปุ่นกระซิบมาเลยว่า คนที่มีลูกไม่ได้สักทีเนี่ย คนญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ภูมิภาคไหนนะ ก็จะเดินทางมาขอลูกที่นี่ครับ แล้วก็สำเร็จเกือบทุกรายนะ ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าใครเนี่ยอยากมาขอพรก็แนะนำเลยนะครับ แต่ว่าจุดที่เป็นไฮไลท์นะครับคือตรงนี้ครับ เดินลงบันไดมานะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่ามีคิวยาวเฟื้อยเลยนะครับที่มาถ่ายรูปกับเสาโทริอิลอยน้ำเพราะว่านี่คือแลนด์มาร์คที่ยังไงก็ต้องไปอะครับมานี่มา การต่อแถวของคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมเลยนะที่ไม่ว่าจะเป็นร้านอร่อยนะครับหรือว่ามุมถ่ายรูปต่างๆต่อแถวเป็นชั่วโมงเนี่ยคนญี่ปุ่นรอได้นะนี่เขาจัดการไว้ดีมากๆวันที่คนเยอะจริงๆเนี่ยเขาก็จะต่อแถวขดมาแบบนี้เลยนะครับบางวันเนี่ยแถวก็จะขึ้นไปบนบันไดเลยนะอ่ะอันนี้ทุกคนรู้ว่าเป็นมุมถ่ายรูปนะครับระหว่างต่อแถวผมเล่าให้ฟังก่อนว่า
เสาโทริอิสีแดงเนี่ยคือสัญลักษณ์แห่งสันติภาพที่ถูกสร้างขึ้นภายหลังเมื่อปีคศ 1952 รำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญ 2 เหตุการณ์นั่นก็คือ พิธีประกาศให้เจ้าชายอากิฮิโตะเป็นมกุฎราชกุมารแล้วก็เหตุการณ์ฉลองเอกราชของญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเอง
รู้ไว้เป็นประดับความรู้ครับแต่สิ่งที่ควรจะรู้มากๆก็คือ พอเรือโจรสลัดผ่านมาเนี่ย
คุณเห็นปะเฮ้ยสวยมากเลยน่ารักมากๆเลยนะครับ
ก็ควรมาถ่ายรูปให้ได้สักครั้งหนึ่งแหละ นี่คือทั้งหมดของฮาโกเน่ครับ เมืองที่ไปง่ายมากๆ ถ้าเกิดคุณมาเที่ยวโตเกียวอยู่แล้วเนาะ one day trip ก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำว่ามานอนแช่ออนเซ็นสักคืนนะ เฮ้ย มันสะดวก สนุก มีอะไรให้ทำเยอะเลยครับ แล้วก็สวยมากๆ อย่าลืมนะ ถ้าเกิดจะมาเนี่ยก็ซื้อ pass ด้วยนะครับ Digital ฮาโกเน่ Free Pass ของ ODAKYU นะครับ มีทั้ง 2 วันแล้วก็ 3 วัน ซื้อที่เดียวจบเลยครับ ไม่ต้องจ่ายเป็นเบี้ยหัวแตกเนาะ เหมือนเราเหมาไปแล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลัวหายด้วยครับ เพราะว่าตั๋วเขาจะอยู่ในมือถือของเราแล้วเนาะนอกจากโอดาคิวเนี่ยเขาจะมีตั๋ว free pass เที่ยวเมืองฮาโกเน่แล้วนะครับเขายังมีตั๋ว free pass เที่ยวเอโนชิมะแล้วก็คามาคุระด้วย ครอบคลุมการเดินทางเหมือนที่ฮาโกเน่นี่เลยครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เที่ยวง่ายเหมือนกัน รายละเอียดตั๋วนะครับก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของโอดาคิวเขานะ ราคาไม่แรงครับไหนใครเคยไปฮาโกเน่บ้างมา confirm กันหน่อยว่ามันดีจริงๆ ไปกับเพื่อนไปกับแฟนไปกับครอบครัวเนี่ยเฮ้ย feel ดีทุกแบบไปให้ได้นะครับญี่ปุ่นรอบหน้าฝากกดติดตามอาสาพาไปหลงไว้ด้วยเพราะการพาคนดูไปเที่ยวคืองานของเรา บาย